นี่ไม่ใช่แค่บ้านเดี่ยวธรรมดาครับ จากภายนอกเราจะเห็นว่าเป็นบ้านไซส์ใหญ่แปลงมุม แต่การตกแต่งภายในทำให้ดูมีเอกลักษณ์ในการอยู่อาศัย และพิเศษหลังนี้ไม่เคยมีคนเข้าอยู่ ที่นี่คือ Perfect Place รัตนาธิเบศร์ไทรม้า วันนี้ Bangkok Asset พามาชมบ้านเดี่ยวในโครงการ Perfect Place รัตนาธิเบศร์ไทรม้า โครงการจากแบรนด์ Property Perfect ครับ ซึ่งผ่านการตกแต่งใหม่จากทีมวิศวกรและทีมสถาปนิกของ Bangkok Asset มาแล้ว โดยฟังก์ชันจะมี สอง ชั้น สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ เนื้อที่ถึง หนึ่งร้อยสี่จุดเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยสิบ ตารางเมตร และหน้าบ้านหันทิศเหนือครับ ซึ่งเราขายในราคาราวๆ แปด ล้านเท่านั้น กับบ้านที่ไม่เคยมีคนเข้าอยู่ เนื้อที่ร้อยกว่าตารางวาระดับนี้ ในโครงการที่ติดถนนหลักและใกล้รถไฟฟ้า ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วครับ เริ่มกันที่หน้าบ้านครับ หลังนี้ใช้ประตูเหล็กบานสไลด์และมีประตูสำหรับคนเดินเข้าออก เมื่อเข้ามาจะเป็นส่วนของที่จอดรถ หลังนี้สามารถจอดรถได้สองคัน โดยทำหลังคาไว้ให้ ซึ่งใช้ฝ้าเซาะร่องทาสีไม้สักทองที่เป็น signature ของ Bangkok Asset เรา ส่วนพื้นจะใช้เป็นคอนกรีตสแตมป์ที่พื้นผิวมีความคล้ายกับหินธรรมชาติ ดูมีความสวยงามและมีความทนทานครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าบ้านจากที่จอดรถได้ครับ ตรงนี้เราติดตั้ง digital door lock จาก Unicore เพิ่มความสะดวกสบายในการเข้าบ้าน และได้ความปลอดภัยด้วยครับ ด้านข้างทั้งสองฝั่งจะเป็นมุมสวนครับ สามารถนำต้นไม้มาตกแต่งให้บ้านดูร่มรื่น และอาจจะเพิ่มเซตโต๊ะเก้าอี้เก๋ๆให้เป็นมุมนั่งเล่นแบบสบายๆในสวนได้ครับ หน้าทางเข้าจะทำบันไดแบบกว้างๆให้เดินขึ้นได้สะดวกครับ เมื่อขึ้นมาจะเป็นชานพักไว้เป็นจุดวางรองเท้า ส่วนประตูเข้าบ้านจะใช้เป็นกระจกเขียวตัดแสงที่กันแสง ยู วี ได้ดี ส่วนนี้ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานเฟอร์นิเจอร์ในบ้านของคุณได้ครับ เข้ามาจะเป็นส่วนของห้องโถงครับ ส่วนนี้มีเพดานสูงแบบ double volume ทำให้ได้ความโอ่โถงแบบคฤหาสน์ โดยภายในจะใช้โทนสีขาวทำให้ดูสะอาดตาครับ ส่วนพื้นจะใช้แกรนิโตลายหินอ่อน ขนาด แปดสิบคูณแปดสิบ ให้ความรู้สึกเหมือนคุณได้เดินบนหินแผ่นใหญ่ๆ ไม่ค่อยสะดุดรอยต่อ และมีความทนทานครับ ส่วนแรกสามารถทำให้เป็นพื้นที่รับแขก หรือจะทำเป็นมุมนั่งเล่นดูทีวีกันในบ้านได้ครับ ตัวเนื้อที่มีความกว้างพออยู่แล้ว ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับไอเดียของเจ้าของบ้านได้เลยครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวบ้านจะเป็นห้องที่เชื่อมมาจากที่จอดรถครับ ส่วนนี้สามารถจัดเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้ เช่น ทำเป็นพื้นที่เก็บรองเท้า หรือจะทำเป็นห้องซักรีดก็เหมาะเหมือนกันครับ เข้ามาด้านในฝั่งซ้ายจะเป็นห้องนอนขนาด สิบสาม ตารางเมตร สามารถให้ผู้สูงอายุนอนที่ห้องนี้ได้ เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงการเดินขึ้นบันไดที่อาจทำได้ลำบาก และก็ยังอยู่ใกล้ห้องน้ำด้วยครับ โดยห้องน้ำชั้นแรกนี้ตกแต่งด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนที่ปูให้จนจรดฝ้า โดยมีสุขภัณฑ์ให้ครบ ใช้งานจบได้ภายในห้องนี้เลย และห้องน้ำของบ้านหลังนี้ใช้สุขภัณฑ์จากโคเลอร์ทุกห้องครับ มุมในสุดของห้องโถงจะเป็นมุมทานข้าว มีพื้นที่สามารถตั้งโต๊ะ หกถึงแปด ที่นั่ง และคุณยังสามารถเปิดหน้าต่างระบายกลิ่นได้ครับ ซึ่งเมื่อเปิดออกไปก็จะเชื่อมกับหลังบ้านที่ทำเป็นชานพักไว้ให้ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่สามารถใช้งานเพิ่มเติมได้ด้วยครับ ถัดมาจะเป็นห้องครัว ที่นี่ใช้เคาน์เตอร์แบบ L shape และปูด้วย top หินลายหินอ่อนสีดำ ทำเป็นซิงค์ล้างไว้ให้แล้วหนึ่งมุม ห้องนี้ปูกระเบื้องผนังให้แล้วด้วยครับ หากเวลามีคราบเลอะก็สามารถทำความสะอาดได้ง่าย และเมื่อคุณเปิดออกไปก็จะเป็นลานซักล้างที่อยู่ข้างบ้าน โดยใช้เป็นพื้นคอนกรีต ซึ่งจะมีความทนทานใช้งานได้หลากหลาย และพิเศษส่วนนี้ทำหลังคาไว้ให้แล้วครับ คุณสามารถใช้งานได้แบบไม่ต้องกลัวแดดกลัวฝน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันครับ หลังนี้ใช้บันไดพื้นไม้เพิ่มความคลาสสิก และขั้นบันไดก็จะมีความกว้างด้วยครับ ทำให้เดินสวนกันได้แบบไม่อึดอัด และเมื่อคุณขึ้นมาถึงชั้นสอง จะใช้เป็นพื้นไม้ลามิเนต ซึ่งมีพื้นผิวคล้ายกับไม้จริง เดินแล้วจะสบายเท้า เพิ่มบรรยากาศการพักผ่อนแบบสบายๆที่ชั้นสองนี้ได้ครับ ส่วนแรกจะเป็นโถงทางเดิน จุดนี้มีพื้นที่ขนาด สิบเก้า ตารางเมตรครับ สามารถทำเป็นมุมหิ้งพระหรือทำเป็น living area ที่ชั้นสองได้ Master Bedroom ของบ้านหลังนี้มีขนาด สามสิบห้า ตารางเมตร ซึ่งถือว่าใหญ่มาก ภายในดูโปร่งและดูมีอิสระในการจัดสรรการใช้งานครับ สามารถตั้งเตียง king size ได้แบบสบายๆ และก็ยังเหลือพื้นที่ไว้วางชั้นหนังสือหรือมุมนั่งเล่นโซเชียลแบบชิคๆเพิ่มเติมได้ด้วยครับ หน้าห้องน้ำสามารถจัดเป็นมุม walk-in closet ได้ครับ และห้องน้ำในตัวก็จะมีขนาดใหญ่ มาในธีมหินอ่อนสีขาวตัดกับสีดำ ดูมีความ luxury บริเวณอ่างล้างมือสามารถวางของใช้ในห้องน้ำได้เยอะ และฝั่ง shower ก็จัดอยู่ในมุมที่เป็นสัดส่วนครับ ชั้นนี้มีอีกสองห้องนอนครับ คือเป็นห้องนอนขนาด สิบสามจุดห้า ตารางเมตร กับ สิบจุดห้า ตารางเมตร สามารถจัดเป็นห้องนอนได้แบบสบายๆ หรือคุณอาจจะจัดสักห้องหนึ่งให้เป็น living room แบบส่วนตัวที่ชั้นสองนี้ก็ได้เช่นกันครับ สุดท้ายเป็นห้องน้ำตรงโถงทางเดินครับ ภายในใช้โทนสีเทาตัดกับสีดำให้ดูขรึม สุขภัณฑ์ติดตั้งให้ครบและดูเป็นสัดส่วนให้คุณใช้งานได้อย่างสะดวกครับ โครงการ Perfect Place รัตนาธิเบศร์ไทรม้านี้ ตั้งอยู่บนถนนสายหลักของจังหวัดนนทบุรีอย่างรัตนาธิเบศร์ครับ ซึ่งอยู่ในซอยไทรม้าเข้าไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรก็จะถึงหน้าโครงการ และห้างสรรพสินค้าใกล้ๆก็จะมีเซ็นทรัลเวสเกตและเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ครับ ใครที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยคุณภาพดีๆ ทำเลทอง และรองรับการอยู่อาศัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ เชื่อว่าหลังนี้จะต้องตอบโจทย์คุณได้ครับ ท่านใดที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
รับชมผลงานของเราแล้ว อย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ